โอ้โห
สวัสดีครับพบกับเราช่องพังปูเป้นะครับผม วันนี้ก็พาเด็กน้อยนะครับ มาตากข้าวนะครับ อยู่ที่ หัวฝายครับน้ำลดแล้วช่วงนี้นะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีครับแดด อ่อนๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ก็น้ำก็ลดลงไปมากแล้วนะครับ ก็ได้มาตากข้าวนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ฝั่งน้ำก็ท่วมหมดนะครับ ตรงนี้ไม่ท่วมนะครับ ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้สูงมากนะครับจะท่วม ฝั่งนู้นนะครับ ก็ฝั่งนี้นะครับ ก็ลดลงไปมากแล้ว ช้างของเราก็ผูกได้แล้วครับ ตาม ลานครับ ปูเป้เขาอยู่นู่นนะครับ อยู่ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ แห้งแล้วนะครับ ยืนโยกอยู่นู่นครับ ยังไม่ถึงเวลากินน้ำนะครับ ข้าวก็พอได้เกี่ยวครับ ส่วนที่น้ำท่วมก็ไม่ได้เก็บเกี่ยวนะครับ ก็ เสียหายครับ ไม่ได้เลยนะครับ ตรงที่นาโคกเป็นโคกเป็น เนินก็พอได้เกี่ยวบ้างครับ ก็สวยนะครับ ข้าวสวยมากนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ชาวบ้านของเราได้มาชุมนุมกันนะครับ ก็บุญกฐินบ้านเราก็จะมี งานแข่งเรือด้วยนะครับ วันที่แปดนะครับ แข่งเรือนะครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับ ข้าวก็เยอะนะครับ ก็ กำลังเริ่มเก็บเกี่ยวกันบ้างนะครับ
น้องออโต้ก็ได้มาตากข้าวนะคะ ก็เพิ่งออกมานะคะ ช่วงประมาณ บ่ายสองครึ่งนะคะ นี่ข้าวของเรา ตอนนี้ก็ตากได้สองแดดแล้วนะคะ ก็ รอนะคะ น่าจะขึ้นพรุ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เด็กน้อยมาป่วนนะคะ เด็กน้อยมาป่วน ไม่มีไม่มี คนเลี้ยงนะคะ ก็ต้องเอามาด้วยนะคะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักนะคะ ตรงที่เรานั่งตรงร่มนะคะ มีแต่เด็กดื้อๆกันทั้งหมดเลยนะคะ
จะพาไปดูน้ำนะครับ ว่าลดมากแค่ไหนนะครับผม ก็ระดับน้ำก็ ลดมากนะครับ ลดลงมากเลยนะครับ แต่ก่อนเรือ ลอดท้องไม่ได้นะครับ ลอดท้องใต้สะพานไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็สบายแล้วนะครับ แต่ว่าตรงหน้าสวนปูเป้นะครับ ก็ยังมีน้ำอยู่นะครับ ยังเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ก็ยังไม่แห้งดีนะครับผม ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ดีนะครับที่น้ำลดลงเร็วแล้วก็ได้ตากข้าวนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมติดตามฝากติดตามช่องพังปูเป้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับแจ้งเตือนให้ช่องพังปูเป้ด้วยนะครับผม บรรยากาศที่บ้านนะครับช่วงบรรยากาศเกี่ยวข้าวนะครับนาปีนะครับผม ลมหนาวก็จะมาแล้วจ้า ก็ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ